สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้านะคะ ตัวนี้ปุ่มล็อกกดได้นะคะ สัญญาณซิมสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นตูดชาร์จชัดเข้านะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงาน หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด
บริการยกเลิกรับ SMS ดอกจัน 137 โทร
เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ
แนะนำช่องทางยกเลิกรับ SMS เช็คยอด เปิดสายนัดชำระ และอื่นๆ โทร ดอกจัน 777 ฟรี
ลำโพงบนได้ยิน
ค่ะ ยกเลิก SMS สิทธิพิเศษ
ลำโพงล่างได้ยินนะคะ
เออและตัว iPhone
แฟลชสามารถใช้งานได้นะคะ
ที่เขาให้ส่งเครื่องไปให้เขาอะคิดค่าเครื่องกี่เปอร์เซ็นต์วะ
หน้าจอสัมผัสได้ เราจะมาเช็คกล้องหน้ากล้องหลังกัน
คืออะไร ไม่ใช่แค่เขาใช้จริง
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้าได้ยิน เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหลัง ไม่ได้ยินนะคะ สแกนใบหน้าใช้งานได้ โอเคก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ